สบายดีพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังทางช่องสถานีหมอลำอีสาน รายการคุยข่าวหมอลำโดยเมยหันเมืองยโสมื้อนี้คุยข่าวสบายๆสไตล์พอดแคสต์วาสันวา ซึ่งเป็น EP ที่ 3 แล้วมื้อนี้จะนำเสนอเรื่องของแพรวากาฬสินธุ์นางเอกหมอลำตลอดกาล สำหรับนางเอกแพรวากาฬสินธุ์เนี่ยเป็นคนบ้านโนนสมบูรณ์ตำบลลำปาวอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์แถว สวนสะออนหาดดอกเกตเขื่อนลำปาว ซึ่งเป็นพี่สาวแท้ๆของนางเอกแสงอรุณบุญยูซึ่งเป็นนางเอกหมอลำ คณะอารัตนศรีอินตาเฮราชหรืออดีตนางเอกหมอลำคณะเสียงอีสาน ซึ่งเมื่อนี้นางเอกแพรวากาฬสินธุ์ได้อำลาจากเวทีหมอลำคณะศิลปินภูไทแล้ว สำหรับนางเอกแพรวากาฬสินธุ์เคยสังกัดศิลปินภูไทนี่หลายปีพี่น้องหากย้อนกลับไปว่าเริ่มต้นชีวิตของนางเอกแพรวากาฬสินธุ์เริ่มจากไส เริ่มจากวงของพ่อตนเองนั่นเป็นวงหมอลำเพลินอยู่กาฬสินธุ์จากนั้นก็มาเริ่มเรียนรู้ การเป็นหมอลำจริงๆจังๆคืออยู่ที่หนูพานวิเศษศิลป์10 กว่าปีอยู่ที่หนูพานวิเศษศิลป์เป็นโรงเรียนสอนให้กับแพรวากาฬสินธุ์อยู่ที่นั่นโดยพ่ออาจารย์กระต่ายขาวซึ่งเป็นลูกเขยของคุณพ่อหนูพานเป็นคนสอนหมอลำให้กับนางเอกแพรวากาฬสินธุ์ตลอด10 กว่าปีที่อยู่สังกัดหนูพานวิเศษศิลป์ เพาะบ่มลูกศิษย์คนนี้ให้เป็นนางเอกประดับวงการหมอลำ ซึ่งเป็นแพรวากาฬสินธุ์ หลังจากนั้นแพรวากาฬสินธุ์ก็ย้ายไปสังกัดหมอลำคณะปฐมบันเทิงศิลป์อยู่ประมาณ1ฤดูกาลแล้วก็ออกไปทำงานอยู่ประมาณ2ปี พอหนูพัฒน์วิเศษศิลป์พอตายก็เลยติดต่อให้กับนางเอกแพรวากาฬสินธุ์ว่ากลับเข้ามาบ้านพักหมอลำคณะหนูพันธ์วิเศษศิลป์มาเป็นหมอลำต่อหลาวาสันวา แพรวากาฬสินธุ์ก็เลยมาสังกัดหนูพันธ์วิเศษศิลป์อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็อยู่ได้ว่าหลายปีลาพอหนูพานลาพอตายขอไปสังกัดหมอลำคณะศิลปินภูไทย เปลี่ยนจากทำนองขอนแก่นไปสู่ทำนองกาฬสินธุ์สารคามกาเต็นก่อน แพรวากาฬสินธุ์กาสังกัดหมอลำคณะศิลปินภูไทยหลายปีมีบทบาทหลายในลำเลืองต่อก่อนทำนองกาฬสินธุ์สารคามกาเต็นก่อนไม่ว่าสิเป็นลำเลืองจำปาสีตน ก็จะเป็นยายจำสวนหรือว่าลำเลืองสองท้องงอป่าเป็นรับบทเป็นวิลาวันหรือว่าลำเลือง ครูรู้นางอัวนี่เป็นจันทาคู่กับเทวีรดากาฬสินธุ์ถือว่าเป็นคู่ปรับกันเป็นหมู่กันถ้าผู้ใดเบิ่งลำเลืองต่อก่อนทำนองกาฬสินธุ์สารคามกาเต็นก่อนลำเลืองเท่าครูรู้นางอัวก็จะเห็นบทบาทของแพรวากาฬสินธุ์พลิกบทบาทจากนางเอกหวานๆมาเป็นนางเอกดาวร้าย ซึ่งแพรวากาฬสินธุ์ก็สามารถทำได้ถือว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์ในวงการหมอลำมายาวนานก็ว่าได้ ซึ่งแพรวากาฬสินธุ์ก็ ถือว่าขึ้นแท่นนางเอกหมอลำตลอดกาล จากอดีตจนถึงยุคปัจจุบันสร้างผลงานไว้ หลายลำเรื่องสมัยอยู่หนูพันธ์วิเศษศิลป์ก็หลายอยู่ศิลปินผู้ไทยก็ประมาณ4เรื่องซึ่งแพรวากาฬสินธุ์ก็รับบทต่างๆหลากหลายคือกันพี่น้องถือว่าเป็นศิลปินต้นแบบอีกคนหนึ่งที่หลายคนรุ่นน้องๆนี่ยึดเอาเป็นแบบอย่างบ่ว่าสิเป็นวาดศิลป์การร้องการลำเป็นนางเอกขวัญใจประชาชนอีกคนหนึ่งของแฟนเพลงแฟนหมอลำสำหรับนางเอกแพรวากาฬสินธุ์ที่ประกาศลงจากเวทีหมอลำคณะศิลปินภูไทยกับบ่ฮู้ว่าแพรวากาฬสินธุ์จะไปสังกัดหมอลำคณะไหน รัตนศิลป์หรือว่าหมอลำใจเกินร้อยสองคณะนี่แหละเป็นข่าวอยู่ในช่วงนี้ว่าแพรวากาฬสินธุ์จะไปสังกัดคณะไหนแต่ว่า ทางคอมเมนต์ที่แพรวาโพสต์ไว้โพสต์ใน Facebook บอกว่าสำหรับนางเอกแพรวากาฬสินธุ์ได้โพสต์ Facebook เมื่อวันที่19พฤษภาคมในช่วงประมาณ 14:27 นาทีได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวบอกว่าก่อนอื่นแนะนำของแพรวากาฬสินธุ์ขอขอบคุณทีมงานศิลปินภูไทยคุณพ่อวีรพงษ์ที่ให้โอกาสและคอยผลักดันแพรวาเสมอตลอดระยะเวลา4ปีที่ผ่านมาแพรวาขอขอบคุณมิตรภาพอันดีของทุกคนของศิลปินภูไทยที่มีให้แพรวามาตลอดเวลาที่อยู่น้ำกันค่ะถึงแม้วันนี้แพรวาสิบ่ได้อยู่บ้านหลังใหญ่หลังนี้แล้วแพรวาสิเก็บความทรงจำได้ดีนี่ไว้นะคะขอบคุณแฟนเพลงแฟนคลับแฟนหมอลำที่คอยให้กำลังใจด้วยดีเสมอมาอย่าฝ่าวลืมสาวเมืองน้ำดำที่ชื่อแพรวาคนนี้เด้อวาสันวาอันนี้คือนางเอกแพรวากาฬสินธุ์ได้โพสต์เฟซบุ๊ก ข้อความสุดท้ายก่อนอำลาจากเวทีหมอลำคณะศิลปินภูไทยบอกถึงว่าที่อยู่ศิลปินภูไทยนี่เป็นแบบใดขอบคุณคุณปวีรพงษ์ทีมงานศิลปินภูไทยและก็เพื่อนร่วมงานทุกๆคนวาสันวา ถามว่าเสียดายแพรวาบอที่ลาจากเวทีหมอลำคณะศิลปินภูไทยนี่เสียดาย แพรวากาฬสินธุ์นี่เป็นชื่อที่ไพเราะมากที่เหมาะกับหมอลำในทำนองกาฬสินธุ์ วาดล้ำวาดฟ้อนทำนองกาฬสินธุ์ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่ามีคุณภาพอีกท่านหนึ่งก็ว่าได้น้ำเสียงลีลาการล้ำการร้องทำนองกาฬสินธุ์อันนี้ถือว่าเป็นบรมครูก็ว่าได้ สำหรับแพรวากาฬสินธุ์ถ้าว่าเสียดายบอเสียดายที่ลงจากศิลปินภูไทยก็บ่ฮู้ว่าจุดหมายปลายทางของแพรวากาฬสินธุ์จะไปสังกัดหมอลำคณะไหนแต่ว่าข่าวที่ออกมาก็คือรัตนศิลป์กับ หมอลำใจเกินร้อยแต่ว่าสิมาทางหมอลำใจเกินร้อยหลายกว่าในช่วงที่ผ่านมาที่เป็นกระแสข่าวเนาะแต่ว่านางเอกแสงอรุณบุญอยู่ที่เป็นน้องสาวแท้ๆอยู่สังกัดหมอลำคณะรัตนศิลป์อินตาให้ราชก็บ่ฮู้ว่าจะไปดูแลน้องสาวหรือไม่อันนี้คือเป็นปริศนาอยู่ ก็รอคำตอบอยู่ว่าแพรวากาฬสินธุ์จะตัดสินใจไปทางไหนระหว่างโนนสะแบงกับพรสวรรค์อันนั้นก็คือความเคลื่อนไหวในวงการหมอลำอีสานบ้านเฮากับนางเอกแพรวากาฬสินธุ์ซึ่งเป็นนางเอกหมอลำ ตลอดกาลเป็นนางเอกหมอลำดาวค้างฟ้าอีกคนหนึ่งอีกท่านหนึ่งที่อยู่ในวงการหมอลำมายาวนานนี่พี่น้องเนาะสำหรับแพรวากาฬสินธุ์เป็นศิลปินที่มีความรู้ความสามารถในด้านการร้องการรำบ่ว่าจะเป็นทำนองขอนแก่นหรือว่าทำนองกาฬสินธุ์สารคามกาเต็นก่อนฝากไว้ก่อนแล้วกันสำหรับนางเอกแพรวากาฬสินธุ์เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามใน EP นี้สำหรับรายการคุยข่าวพอดแคสต์เนาะพี่น้องเนาะไม่หันเมืองยโสอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดถูกใจกด Subscribe ช่อง YouTube ไม่หันเมืองยโสฝากไว้ซ้ำนี้ในช่อง YouTube สถานีหมอลำรายการคุยข่าวขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ลูกมันมาหายใจ ลูกไปว่าหายใจ
นายเด้อ
แม่ลูก มึงมามึงอยากมึงก็บอกกิน ลูกหลานตื่นแม่ ตื่น มองเห็นหลานน้อย กำพร้าทั้งเสียนอนตาย หัวอกผู้เป็นยายเพราะอยากตายแทนเจ้าได้ แม่นผู้ได้หนอ ข้าได้ลงคอคือให้แท้ใจ ภาษาเด็กน้อยเกิดใหม่เขียดแค่เรื่องใด จังได้ข้าได้แก่ คำเพนหลานยายตื่นมาแบบ มากไม่อยู่ใน กระตายายว่าบาถึงเปียกถึงมัน กล้วยหวีบักไง บักม่วงบักไก่ มีแต่หน่วยบันว่า ลูกมากินสาก่อนคำ แก้วตาดวงใจ ของยาย เสีย สาธุเด้อไอ้ต้นใดอยู่ใส่กะยา มันมา ขาหลานผู้ขาให้เว้นคำน้ำลาพญากำน้ำเลย ยายมันอยู่ดี ยังมีชีวิตก็ให้ทุกข์ยาก ให้มันตายตกนรกหมกไหมอย่าได้เกิดได้ภายยายขอ สาบแส หลานเอ๋ยไผทำอย่างสุมเจ้า บ่ทันหูสาเสือพงเงา พ่อแม่ของเจ้าผัดมาตายก่อน ก่อนคำยายเอ๋ยขอให้ไปดีเด้อเสียพี่น้อง เกิดจากไม่ได้มีเว้นต้องขอคุณใจมอง ปองได้ เด้อละ แต่ว่า
ทำอกทำใจซะแม่เอ้ย
สาธุเด้อ ผู้ใด มันขาลูกหลานกูที่ขอสาบแสงแมงแมนมัน
แม่แล้วสา
ลูกหลาน มาเอาชีวิตแม่ไปเลย
ตายก็มาตายง่ำเขาบ่ให้จัดงานแต่เนาะ คืดยาก
สาธุเด้อ ไอ้ตนใดอยู่ใส่กะยา มันมาขาลานผู้ขาให้เว้นกำน้ำลาพญากำน้ำเลย
โอ้ยเนาะ
อย่าให้มันอยู่ดี มีชีวิตกายทุกข์ยากเอ้ย ให้มันตายตกนรกหมกไหม อย่าได้เกิดได้ภายอย่าให้ขอ สาบแส หลานเอ้ยเว้นกรรมอีหยังสุมเจ้า บ่ทันหัวสาเสื้อพงเงา พ่อแม่ของเจ้าปัดมาตายก่อนคำแพงเอ้ยก็ให้ไปดี เด้อเสียพี่น้อง เกิดชาติไม่ได้มีเว้นต้องก็คุณใจมอง บ่ ได้เด้อ ละ ลูกหลาน
มันตายแล้วล่ะ
แม่เอามา
ไม่ใช่
ลุกขึ้นมากินลูกหลาน แต่ว่า
เจ้าสาเจ้า
แม่มึงลุกมากิน
พอแล้วสาพอแล้ว
ลูกหลาน แม่หามาแล้วลูก เมื่อกี้นะ แม่หามาแล้ว ลูกหลาน ลูก
บ่มีความหมายสาบ่มีความหมาย